อย่าท้อหนูเล็ก โชว์เลขเด็ดรถลายเซ็นลูก สามีมือเป็นระวิง งานไม่มีต้องขยันกว่าเดิม หนูเล็กกากาโพสต์ภาพภูมิใจผลงานของน้องวินลูกชายพร้อมลายเซ็นโดยบอกว่าวันนี้วินวาดรูปให้แม่พร้อมลายเซ็นข้างๆรูปภาพแรกในชีวิตที่แม่ได้รับแล้วทำไมมันมีความสุขได้ขนาดนี้ใครไม่อินกับความเป็นแม่จะไม่เข้าใจความรู้สึกได้จริงๆภาพแรกของเด็กชายวิน3 ขวบเริ่มหัดลากเส้นมนุษย์คือสิ่งมหัศจรรย์จริงๆแม่จะเก็บเอาไว้ให้วินดูตอนโตนะก่อนจะโพสต์โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลในมือหลายใบเลขท้าย 85 40 และ 94 พร้อมแคปชั่นว่าชีวิตต้องเสี่ยงต่อไปอย่าไปท้อลายเซ็นวินกับเลขรถนะคะงานนี้เอิร์กพรหมพรถึงกับเขามาบอกว่าต้องตามละด้านแหม่มสุริวิภาและแอนนาชวนชื่นก็ส่งกำลังใจให้สู้ต่อกว่าจะเป็นจอมยุทธมันต้องมีแผลสู้ต่อไปทาเคชิขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บางก็ขอตามบางก็บอกว่าเลขกุญแจรถด้วยแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพาถูกรางวัลที่1หน่อยค่ะน้องวินคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเฮงๆนะคะพี่หนูเล็กเลขทะเบียนรถกับเวลาตรงกันด้วยนะคะก่อนหนูเล็กจะโพสต์คลิปเอกสามีมือเป็นระวิงทำงานแพ็คของส่งลูกค้าพร้อมแคปชั่นว่างานไม่มีเราต้องขยันให้มากกว่าเดิมอย่าท้ออย่ารอทุกเวลาคือเงินขอบคุณลูกค้าที่สั่งอย่างต่อเนื่องทำเอามีคนเข้ามาคอมเมนต์ขยันจังเลยไม่แปลกใจที่รวยเอารวยเอาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขยันแบบนี้ถึงได้มีรถพอร์ชคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าวันก่อนเอฟหอยลายกับปลาหมึกสงสัยต้องมาสั่งครีมเพิ่มละแม่ค้าสวยเกินเป็นต้นส่วนสลากกินแบ่งที่หนูเล็กซื้อไว้ก็มีเลขท้ายคือ85 40 และ 94 ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ85 40 และ 94 ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ